อะไรนะ
ไม่ไม่คู่ไม่ใหญ่
วูฟชนะ
บุ๊กอะไร
วูฟกับทางจัน
เอาใหม่เอาใหม่
วูฟชนะหนึ่ง
เอาใหม่
เออ
ศูนย์
เอาใหม่ ไปอยู่ตรงนู้นรอไปอยู่ตรงนู้นรอ
เอ้ยยังนำอยู่
วูฟชนะหนึ่งศูนย์
ไปอยู่ตรงนี้เร็วเร็ว
เหี้ยไปเหี้ย
เก้าสิบหกแล้วตอนนี้
นิชาพร้อมไหมคะ
เก้าสิบหกทีนี้ก็เหลือสเปอร์แล้วผมเห็นไอ้เบิร์ดไปเม้นในไอ้
อ่านิชาพร้อมไหมคะทุก
เพจเพจอาร์เซนอล
นอนเหรอ
คนพร้อมไหมคะ
วันนี้มึงต้องชนะนะกูไปล้อเขามาเยอะ
ไปอยู่โน่นแล้ว
นิชา
เขาบอก
are you ready
แต่ความ
สเปอร์เจออะไร
สเปอร์
ความจริงมันต้องชนะมันต้องนำสักสองหก
เจออะไร
โอเคนะ
แต้มอย่างเงี้ยไอ้สาม
สเปอร์
อย่าเพิ่งอย่า
แต้มเงี้ย
สเปอร์เจออะไรวะ
เพิ่ง
อาร์เซนอลไอ้เหี้ย
ไปเออไปอยู่โน่นก่อนไปอยู่โน่นเร็ว
พี่บอสอย่าดื้อพี่บอสอย่าดื้อ
ลิเวอร์พูลมันชอบเป็นอย่างเงี้ย เวลา
ไปไปอยู่โน่นเลยไปอยู่โน่นเลย
ปาน
เวลาฉีกได้ไม่ฉีก
ปานโซดา
โอ้ยแล้วเราเป็นเป๊ปเป้แม่ง
มาเร็ว
ปานปานโซดา
เรากำลังเต้น
ปันปานโซดา
อ๋อ เป็นง่ายมากเลยท่าเนี้ยไอ้เหี้ยมันเป็นจัง
น่ะทำไมไม่เต้นน่ะ
เป็นโนมาเต้นกับพี่ออยเร็ว
เออ
เนี่ยเอานิชายังไม่ได้เต้นเลยเอาใหม่
สองขวดลงเอาไปขวดนึง
เอาใหม่
เอาเรียงแถวกันดีๆเรียงแถว
เฮ้ย
เร็วเร็ว
กันดี
เร็วเร็วๆไปไปเรียงแถวกันตรงโน้น
ถ้าลุงถ้าลุงไม่มีจอบนี่ยืมได้ ยืมได้ไหมแล้วนา
เร็วเร็วนิชามาอยู่ตรงนี้
ๆนิชาเต้นเหมือนพี่ออยอ่ะ ชาเต้นเหมือนพี่ออย
ได้ไหมได้ไหมเฮ้ยมายิ้มดิ
พี่บอส
คนจีนนะลุงเต้ยคนจีนนะ
เออ พี่โนไปนั้นไม่เล่นแล้วนะ
เอาเรื่องจะเอาไฟ
ปันปัน
พี่โนไปเร็ว
เนี่ยปันปันเนี่ยเหมือนพ่อเลยเนื้อเนี่ย
เร็วอ่านิชาไปอยู่ตรงนู้นค่ะ
มันเล็งอยู่นะ อย่าไปนี่มันนะ
นิชาอยู่ตรงนู้นนะ
ได้พ่อมันด้วย
ทำไมอ่ะ
พี่บอสอยู่ตรงนี้นะคะ
ดูฟันดูดูฟันเลยไอ้ยี่
ลูกพ่อ
เร็วเร็ว
ไอ้ตัวให้ป๊อปนั่งทำไมอ่ะ
ยกมือขึ้นค่ะ
เดี๋ยวป๊อปตกนะ
เรื่องแม่งเลยมา
เดี๋ยวพ่อตกมันตกนะ
งอจะหัว
อยากเอามือตบแตกเลย
มันตบไม่มันตบใครก็ไม่ถึงชั่วโมงเนี้ยกูถามบอกเลย
ปันปานลงมานั่ง
ตามไปเล่นลูก
นู่นไปไปไปเต้นไปเต้นกับพี่ออยไป
นี่เออตบแต่ลูกมันแหละ ไอ้จัด
อ่ะพี่บอสเดี๋ยวแว่นพี่เอ็มหักเอามานี่
โอเคไหม
โอเค
ลูกต้องเออ
เอาเอาใหม่
โอเค ไปเอาใหม่ไปตั้งแถว
ต้องเป็นโนลูก
ไปตั้งแถวเร็ว
เป็นโนไอ้ไอ้ไก่ปานบ่อย
เร็วเร็วๆไปตั้งแถว
ไปเต้นไปโนไปเต้นไปลูก
ไอ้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 เสื้อลายไอ้ไอ้ตัวป่วย
ตั้งแถวดีๆว่านทูที่ ยก ยกแขน
ไอ้หนูว่าแล้วไง
ตัวปวดเลยไอ้นี่ตัวปวดเลย
ไม่หรอก
ไอ้ตัวป่วย
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
พี่บอสพี่บอสมาดูนี่ อ่ะ มาดูนิชาเต้นอันนิชาพร้อม ไปนิชา
นิชาเร็ว
นี่
ก็ไม่กิน
เฮ้ยคุยอะไรคุยอะไรคุยเนื้อเยอะแยะกินกันไปดิโถ่
ดูด้วย
อ่ะนิชา
เพื่อน โถ่กูไม่กลัวหรอก
ไปนิชาไปไปเต้น
นิชาเร็วนิชามาอยู่นี่
นิชาไปเต้น
เนี่ยไอ้สีเข้มๆ
นิชาไปไป
เร็วๆ
เลยสี
เต้น
นิชามา
เข้มๆ
ให้
อยู่นี่
เลย
พี่ปันก็ได้
นิชาเก่ง
ดูดูน้องดูน้องดูน้อง
ไปอยู่โน่นนิชาไปอยู่โน่นค่ะ
ดูนะ
อีจะบอกอีเอง
อ่าอ่าพี่ปันทำให้น้องดูด้วย
เอาพร้อมหนึ่งสองสาม
ใส่เสื้อสองตัวไม่โน้ต